วิธีการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุช่วงกักตัวอยู่บ้าน กรมการแพทย์โดยสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราช ญาณสังวร เพื่อผู้สูงอายุ แนะวิธีออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุช่วงกักตัวอยู่บ้าน โดยการออกกำลังกายง่ายๆ ทำงานอดิเรก และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆ วิธีการออกกำลังสำหรับผู้สูงอายุช่วงกักตัวอยู่ในบ้าน แนะนำว่าควรปรับพฤติกรรมเดิมๆ จากการนั่งหรือนอนดูทีวี หรือเล่นโซเชียลเป็นเวลานานๆ เปลี่ยนไปทำกิจกรรมอย่างอื่นดูบ้าง นายแพทย์วีรวุฒิ อิ่มสำราญ รองอธิการกรมการแพทย์กล่าวว่า เพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ต้องกักตัวอยู่บ้าน เพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อ จึงไม่สามารถไปออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมนอกบ้านได้ การออกกำลังภายในบ้านง่ายๆ เช่นการเดิน การยืนทรงตัว เล่นโยคะ การเต้นรำอย่างต่อเนื่องประมาณ สามสิบ นาที จะทำให้ผู้สูงอายุคลายเครียด และลดการเกิดภาวะซึมเศร้าได้ นายแพทย์สงกรานต์บุญนาค ผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราช ญาณสังวร เพื่อผู้สูงอายุกรมการแพทย์ กล่าวเพิ่มเติมว่า ผู้สูงอายุควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆ เช่นการนั่งหรือนอนดูทีวี เล่นโซเชียลมีเดีย เป็นเวลานานๆ โดยการนี้หันมาทำกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมประจำวัน เช่น งานบ้าน กวาดถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ กวาดใบไม้ กิจกรรมสันทนาการหรืองานอดิเรก เช่น การร้องเพลง เต้นรำ วาดรูป ถ่ายรูป ปลูกต้นไม้ การออกกำลังกายง่ายๆ เช่น การเดินย่ำอยู่กับที่ เดินแกว่งแขนไปมา เล่นโยคะ การเต้นรำ ใช้โซเชียลมีเดีย ติดต่อกับเพื่อนหรือญาติพี่น้อง โดยไม่ต้องอยู่ใกล้ชิดกัน ส่วนผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคปอด โรคข้อเข่าเสื่อม ควรได้รับคำแนะนำ หรืออยู่ในความดูแลของแพทย์ การออกกำลังกายควรเริ่มด้วยการยืดเหยียด เพื่อให้ร่างกายเตรียมพร้อมและปรับตัวก่อน การออกกำลังกายต้องไม่หนักจนเกินไป อาการที่บ่งบอกว่าการออกกำลังกายหนักเกินไป คือเวียนศีรษะใจสั่น จุกเสียดแน่นหน้าอก ก่อนหยุดควรมีการเคลื่อนไหวเบาๆ หลังจากการออกกำลังกายครับ ผู้สูงอายุควรออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง สามสิบ นาทีเป็นประจำทุกวัน จะส่งผลดีต่อร่างกายหลายระบบ เช่นหัวใจ หลอดเลือด ฝึกการทรงตัวเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ทำให้ลดความเสี่ยงการหกล้ม ลดการสูญเสียมวลกระดูก ทำให้กระดูกแข็งแรง ลดโอกาสกระดูกหัก กระตุ้นการทำงานของลำไส้ ลดอาการท้องอืด ท้องผูก และยังทำให้ผู้สูงอายุมีความสุขในช่วงกักตัวอยู่บ้านอีกด้วยนะครับ หากท่านผู้ฟังท่านใดฟังแล้วชื่นชอบ กดแชร์ หรือหากต้องการรับฟังคลิปดีๆมีประโยชน์ก็ช่วยกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ